โอ้พามาดูสวนกล้วยวันนี้
อืม
โอ้โหสวยจังหัว
ดูดิ โคตรสวยอ่ะ
สุดยอดเลย นี่เบอร์หนึ่งเหรอมั้งนี่
อืม
ฮะ
ไม่รู้เบอร์ไหนครับ
โอ้โห
เที่ยวไหนอะ
สวยจังสวยจัง พามาดูสวนกล้วยเลยครับวะวันนี้ ไปดูนี่ ชอบเลยเนี่ยกลับบ้านแล้ววะ ผมกลับบ้านไปทำสวนแล้วนะ แล้วเขาขายหน่อกันยังไงอะนะ
ส่วนมากเราไม่ได้ขายหรอกให้ฟรี
จริงเหรอ เดี๋ยวผมเอากระบะหนึ่งด้วย
เอาเข้าบ้านต้องจ้างคัด
นี่เจ้าของสวนเขาเนี่ย โอ้โห ดูได้ยิ้มแป้นเลยอะ
นี่แป้นนะ
มีความสุข
ยิ้มจะแจ่มย้อยเลย
โอ้โห อันนี้อันนี้นี่นี่กี่รุ่นแล้วเนี่ย
อันนี้รุ่นที่สี่แล้ว
รุ่นที่สี่ โอ้ได้การนะผมรู้แล้วอันนี้เขาเรียกเขาเรียกพันธุ์อะไรอะฮะ
เอาที่นอกเอาตรงนอกใช่ไหม กล้วยหอมทองขยาง
เนี่ยนะ
ใช่
โอ้สวยจังเลยเนาะ โอ้โห สวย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  กว้างเท่าไหร่นะนะ
เมตรครึ่งกับสองเมตร
เมตรยายในแถวนี่เมตรครึ่ง แล้วในร่องนี่สองเมตร
ระวังระวังต้นน่ะ
ครับ
เมตรครึ่ง
เมตรครึ่ง
ระวังแถวสองเมตร
อ๋อระหว่างแถวสองเมตร
มาตรฐานของกล้วยหอมเลย
อืมผมคิดว่าเอ๊ะทำไมเขา
แต่ว่าบางคนเขาก็ปลูกเขาก็ปลูกระวังต้นเสียงวันนี้นะ
อืม
ใช่ไหม
คือมันเหมือนพึ่งกันไม่ให้มันล้มใช่ไหมครับ ไม่ให้ลมพัดล้มอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อะแต่ต้นเยอะอยู่
เออโอเคสวยจัง
บอกแล้วนะตรงนั้นนั่นแหละ
อืมจะเอาเยอะนี่แหละ สวยพอแล้วพอแล้ว คนละต้นคนละต้นพอเลยผมเอาต้น
โอ้ได้แล้วอีกไม่กี่นิดเลย
แค่นี้ อืม
ตอนถูกรถเอาไปปลาปุ้ยก็ได้
อืม
แล้วจะให้กูมันไม่เชื่อนะ
อืมไม่เป็นไรครับ เอามือรถได้อยู่มั้ง โอ้สวยจังแล้วอันนี้อะไรข้างหลังเนี่ยมะเขือเทศเหรอครับ
พริกไปที่พี่
ฮะ
มองไงเป็นมะเขือเทศเหรอ ต้นพริกชัด
มันอะไรเนี่ยพริก โอ้ มันงามขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้ยะ
เอง
ฮะ
ขึ้นเอง
พันอะไรเนี่ย
บอกพี่คีโนตัวนะบอกว่านั่นแหละมันขึ้นเองนั่นแหละ
ไม่ใช่มันทำไมงามอย่างเงี้ย อุ้ย